สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนมกราคม 2564 ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีพิจิก ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชาวราศีพิจิกเป็นคนธาตุน้ำครับ มีดาวอังคารเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนมกราคม 2564 ดาวอังคารของท่านยังสถิตอยู่ในภพอริ และมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ ดาวประจำตัวมีตำแหน่งค่อนข้างดีครับ หมายถึงดวงชะตาของคนราศีพิจิก จะมีความโชคดีเข้ามาหาท่าน แต่ดาวอังคารตกอยู่ในภพอริครับ มันหมายถึงอารมณ์ของคนราศีพิจิก หรือจะมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ในช่วงนี้ ช่วงนี้อาจจะมีอาการหัวร้อนสักนิดนะครับ ในเดือนมกราคมนี้ การเงินของคนราศีพิจิก ค่อนข้างที่จะโดดเด่นครับ ทั้งด้านรายรับและรายจ่ายเลยทีเดียว มีเงินเข้าหาท่าน และในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะซื้อของชิ้นใหญ่ด้วยนะครับ สิ่งที่ชาวราศีพิจิกจะต้องระมัดระวังมากเลยในเดือนนี้นะครับ นั่นก็คือปัญหาด้านอารมณ์ของท่าน ดาวอังคารของท่านตกอยู่ในภพอริครับ อาจจะมีการตัดสินใจผิดพลาด หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคำพูดและวาจาของท่าน อาจจะไปทำให้คนอื่นเขาผิดใจได้ครับ มีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้ง รวมไปถึงมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคู่รักของท่าน ดังนั้นอาจารย์แนะนำให้ใช้สติมากกว่าใช้อารมณ์นะครับในเดือนนี้ หลายด้านโดยรวมค่อนข้างดีครับสำหรับชาวราศีพิจิก หลังจากที่พระเสาร์ย้ายออกจากภพการเงินแล้ว บอกได้เลยครับ คนราศีพิจิกจะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอน ในเดือนมกราคมนี้ครับ มีดาวดวงใดย้ายกันบ้าง เริ่มตั้งแต่ต้นเดือน ในวันที่ 6 มกราคม ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีพิจิก นี่คือภพกดุมภะครับ บอกได้เลยครับ ดาวดวงนี้มองถึงรายรับและความโชคดี ที่จะมาหาท่านในเดือนมกราคม ในวันที่ 14 มกราคมครับ ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ดาวอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟครับ มาตกอยู่ในมังกรธาตุดิน จรไปเจอดาวพระเสาร์ครับ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการงานและอุปสรรคมาสู่ตัวท่าน แต่มองอีกมุมนึงครับ งานของท่านจะเยอะครับ และจะทำให้ไม่มีเวลาพักผ่อนเกี่ยวกับงานเลย เรียกได้ว่าภาระงานจะมีมากตั้งแต่ต้นปี ในวันที่ 20 มกราคม ดาวพระเกตครับ จะโคจรเข้าทับลัคนาของชาวราศีพิจิก ดาวพระเกตเปรียบเหมือนเทวดาครับ ดังนั้นมาทับชาวราศีพิจิก เปรียบเสมือนมีเทวดาคุ้มครอง และในช่วงนี้จะฝันแม่นเป็นพิเศษด้วยนะครับ และสุดท้ายครับ ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ในวันที่ 30 มกราคม 2564 ครับ ดาวดวงนี้มาอยู่ในมุมนี้ครับ เรียกได้ว่าไม่ดีนะ เพราะจะจรไปเจอดาวพระเสาร์ เปรียบเสมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกครับ แต่ไม่ต้องกังวล เพราะเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ครับ ดาวที่ให้คุณประโยชน์ต่อชาวราศีพิจิก ดาวพระราหูครับ ดาวอังคาร ดาวพระเสาร์ เรียกได้ว่า ดาวกลุ่มนี้ค่อนข้างมีอิทธิพลมากต่อคนราศีพิจิก อาจารย์จึงจะขอเริ่มทำนายดวงให้กับคนราศีพิจิก โดยที่จะเริ่มจากด้านการงานครับ ในช่วงต้นปีของคนราศีพิจิกครับ ในเดือนมกราคม บางท่านที่มีแผนจะไปเที่ยวหรือพักผ่อนในช่วงเดือนนี้ อาจารย์มองว่าอาจจะไม่ได้ทำแล้วนะครับ เพราะงานของท่านจะค่อนข้างมาก และมีภาระงานเข้ามา ซึ่งงานในช่วงนี้จะมองถึงความก้าวหน้าครับ และสำหรับบางท่านอาจจะได้รับมอบหมาย และได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายและเจ้าของธุรกิจครับ ให้ทำงานในช่วงนี้ด้วย ดังนั้นควรที่จะละเอียดและเอาใจใส่งานให้เยอะนะครับ เพราะงานของท่านค่อนข้างจะมาก และมีโอกาสผิดพลาดได้ด้วย มีอุปสรรคในงาน มาให้คนราศีพิจิกต้องแก้ไข แต่การงานในเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นครับ เรียกได้ว่าสร้างผลลัพธ์เป็นอย่างดี การเงินของคนราศีพิจิกครับ หลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายออกจากภพกดุมภะแล้ว มีพระราหูเข้าเล็ง การเงินของท่านเริ่มดีขึ้นครับ เรียกได้ว่าหายใจหายคอดีขึ้น รายรับของท่านดูดีขึ้นจากเดิม แต่ในเดือนมกราคมนี้ต้องขอเตือนนะครับ เพราะมีดาวหลายดวงที่จรไปร่วมกับดาวเสาร์และบางดวงมีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูครับ ซึ่งหมายถึงรายจ่ายที่ค่อนข้างมากของชาวราศีพิจิก โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีที่มีตำแหน่งค่อนข้างอ่อนครับ ดาวประจำตัวของท่านมีตำแหน่งตกอยู่ในภพอริ อาจจะตัดสินใจผิดพลาดเกี่ยวกับด้านการเงิน หรือใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย ดังนั้นอาจารย์แนะนำว่าเดือนนี้จ่ายเยอะมากนะครับ ควรที่จะวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดี มิฉะนั้นอาจจะมีปัญหาด้านการเงินตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียว แต่ถ้าวางแผนดีๆครับ ในเดือนมกราคมอาจจะมีผลบวกเกี่ยวกับด้านการเงินได้ มาถึงด้านความรักของคนราศีพิจิกครับ ในเดือนมกราคมนี้บอกได้เลยว่าความรักของท่านค่อนข้างจะดีผิดหูผิดตาเลยนะครับ ดังนั้นทั้งคนโสดและคนมีคู่ในช่วงนี้เป็นช่วงดีๆครับ ที่ท่านจะสานสัมพันธ์ เกี่ยวกับความรักของท่านในช่วงนี้ คนโสดครับจะมีเกณฑ์เดินทาง หรือไปท่องเที่ยวและได้พบคนที่ถูกใจ หรือได้เดินทางร่วมกับคนที่ท่านรักนั่นเองครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ครับเป็นช่วงดีๆ ที่ครอบครัวของท่านจะได้อยู่ร่วมกันและมีความสุขในช่วงเดือนมกราคมนี้ และคนมีคู่นะครับ คู่รักของท่าน จะนำความโชคดีเกี่ยวกับด้านการเงิน และเข้ามาช่วยเหลือการเงินท่านเป็นอย่างดีด้วยครับ มาถึงด้านสุขภาพและปัญหาเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับ ในเดือนมกราคมมีเกณฑ์เดินทางบ่อย แต่ไม่ต้องกังวลนะ คนราศีพิจิกในเดือนนี้ ร่างกายค่อนข้างแข็งแรงครับ เรียกได้ว่าอาการป่วยแทบจะไม่มีเลย และอุบัติเหตุอาจารย์บอกไว้เลยครับ ชาวราศีพิจิก เรียกได้ว่าพ้นเคราะห์แล้ว มิมีอุบัติเหตุแน่นอน แต่สิ่งที่จะต้องเตือน ในเดือนนี้ครับ อาการเจ็บป่วยอาจจะไปตกอยู่ที่บุตรหลานของท่านครับ มีอาการที่จะป่วยบ่อยครั้ง รวมไปถึงผู้อาวุโสภายในบ้านของท่าน คุณพ่อคุณแม่ของท่านนะครับ มีเกณฑ์ที่จะป่วย ในบางรายมีเกณฑ์ถึงขั้นป่วยหนัก ในช่วงปีใหม่นี้อย่าเที่ยวจนเพลินนะครับ หันมาเอาใจใส่บุตรหลานภายในบ้านของท่าน รวมไปถึง คนแก่ภายในบ้านของท่านด้วยนะครับ มาถึงด้านสุดท้ายครับ ด้านโชคลาภของคนราศีพิจิก ในเดือนมกราคม มีเกณฑ์ที่จะได้โชคใหญ่นะครับ จากองค์ประกอบดาวหลายๆดวง หมายเลขมงคลของคนราศีพิจิกจะมาจากความฝันของท่านนะครับ ในเดือนนี้มีดาวพระเกตุทับลัคนา มีโอกาสที่จะฝันค่อนข้างแม่น ความฝันจะนำโชคมาสู่ตัวท่าน หมายเลขมงคล หมายเลขในดวงของคนราศีพิจิก หมายเลข 74 หมายเลข 54 หมายเลข 93 และหมายเลข 30 ครับ ดวงของคนราศีพิจิกในเดือนนี้ครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างดีนะ โดยภาพรวม แต่ปัญหาก็คือเดือนนี้จ่ายค่อนข้างมากครับ แต่ไม่ต้องกังวลท่านมีจ่ายแน่นอน เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วครับ ในเดือนมกรา ปีที่แล้วอาจจะไม่ดีเท่าปีนี้นะ อาจารย์บอกได้เลยว่าชีวิตของคนราศีพิจิกจะเริ่มพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้แฟนคลับชาวราศีพิจิกของช่องสุริยะโหราทุกท่าน เดือนมกราคม 2564 ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ